โอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมเช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอใหญ่คือเก่าเอ่อคลิปนี้เฮาพาพี่น้องมา เขาน้ำมันนะครับ คือเก่า อีกเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ เอ่อที่เฮาเฮ็ดน้ำน้ำหยดไว้นะครับ อันนี้ก็ได้ หลายมือละพี่น้อง จักแม่นจักมือละวันที่เจ็ดที่แปดนี่แหละครับปลูกก็ได้ประมาณนะครับ <laughs> พ่อกอหญ้าจื้อบ่ได้นะครับขาบ่ไปเบิ่งอยู่ใน อ่าที่เขียนไว้นะครับ กาซี เขามาได้ประมาณ อ่าชุดที่สองกับประมาณสี่ไร่นะครับ อ่าพ่อก็หญ้าพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่า เวลาปล่อยปุ๋ยไปกับน้ำนี่พ่อก็หญ้าเฮ็ดจังไดนะครับ คือเห็นแต่เว้าบ่ให้เบิ่งจักเทื่อว่าซั่น อันนี้เดี๋ยวมื้อนี้พ่อก็หญ้าบ่ได้เอาถังใหญ่มานะครับก็เลยเอาถังน้อยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับ ว่าปล่อยน้ำไปกับปุ๋ยเอ้ยปล่อยปุ๋ยไปกับน้ำ <laughs> เฮ็ดจังไดนะครับ เออก็ นี่คือ วิธีการนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ เฮาผ่านกองมาเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าชุดอ่าทอด หยังเกาะทอดดูด ปุ๋ยเวนจูรี่นะครับ แบบเวนจูรี่นะครับ อันนี้สาเหตุที่ได้เฮ็ดงอกแงกนี่ก็คือ อันนี้ตัดสันโพดพี่น้องมันบ่ตรงกันนะครับพอก็หยาก็เลยแก้ไขโดยวิธีนี้นะครับ คือบ่อยาก ขันใหม่นะครับพวกนั้น เนี่ยครับมันก็จะ ใส่บอลว่าวตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งตัวตัวทอเมนหลักนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มานี้นะครับ ผมกระชีแบบนี้นะครับพอเวลาเฮารีว่าวตัวนั้นปุ๊บนะครับเฮาเปิดว่าวซุ่มของชุดอ่าดูดปุ๋ยนี่นะครับ มันก็จะดูดขึ้นไปนะครับนี่ ตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือนี่เฮายกขึ้น อ่า เห็นบ่พี่น้องนี่ เอ่อมันดูดเบิด ดูดเบิดนะครับนี่เนาะ ดูดไปเบิด เดี๋ยวพอเฮาจุ่มลงปุ๊บ มันจะขึ้นไปไหมครับนี่ นี่พี่น้องมันจะไปอย่างสี่นะครับเฮาอยากให้มันไปหน่อยไปหลายนะครับรีเอาครับผมนี่รีว่าวปุ๋ยเอา นะครับ ผม ทำนี่ อันนี้คือวิธีการให้ อ่าปุ๋ย ไปกับ ระบบน้ำเลยนะครับ ก็คือเฮาจังบ่ได้เมื่อยไปหยอดไปหยังนะครับ ก็คือละลายปุ๋ยมา อ่าละลายปุ๋ยสนามแล้วก็มาจั่งซี้แหละครับก็ดูเราเลยนะครับ ผมพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้นะครับก็สิเป็นแบบนี้ มันก็จะไปตามทอเมนเฮาก็ไปสู่สายน้ำหยดพุ่นละพี่น้องทั้งหมด เออ มันก็เมื่อยตอนเฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่าเวลาจั่งซี้มันก็สะดวกสบายนะพี่น้อง พอเวลาเฮาเฮาก็บ่ต้องเข้าไปซักๆใส่นะครับ ก็คือเฮาปล่อยไปตามนี้เลย แล้วก็มันก็มีความชื้นนะครับ เพราะว่าเฮาก็ ให้น้ำไปนำความชื้นก็มีปุ๋ยก็ไปนำนะครับ ก็คือมันจะซึมลงดินไปนำล่ะครับผมพี่น้อง อันนี้คือแนวทางการ เฮ็ดระบบน้ำหยดในแบบของพ่อกอหญ้านะครับอ่า พ่อกอหญ้าก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังแบ่งปันกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากนำไปใส่ไปเฮ็ดไปใส่นะครับ มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ คืออันนี้เฮาบ่ต้องมาจอบถ่าเลยนะครับนี่ เบิดก็บ่เป็นหยังนะครับมันมันเบิดมันก็เป็นอากาศไปนำซื่อๆนะครับ มันมันจะบ่เฮ็ดให้ระบบเฮาตัดนะครับอ่าสำหรับแบบนี้นะครับบ่คืออยู่หน้า ถ้าอีกระบบอยู่หน้าเครื่องสูบนะครับ อันนั้นจะดูดก็ดูดดีนะครับ อันนั้นดูดดีดูดแห้งพร้อม อ่าแต่ว่าก็ มีข้อเสียก็คือต้องมีระบบเติมน้ำ อย่าให้น้ำขาดนะครับ อันนั้นถ้าน้ำขาดปุ๊บหมู่นี้จะถูกตัดระบบเบิดน้ำจะบ่ขึ้นนะครับถ้าถ้าถ้าดูดหน้าเครื่องนะครับเขาเอิ้นนั่น อันนี้คือเฮามาเฮ็ดอยู่หลังนะครับ คือตัดปัญหาเรื่องนั้นไปนะครับ ผม อันนี้เป็นวิธีการและกะแนวทางที่จะแล้วแต่พี่น้องเลือกใช้นะครับ ถ้าสะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะครับ มันบ่มีข้อจำกัดตายตัวนะครับ อ่าขอแต่ว่าได้เฮ็ดพี่น้อง <laughs> ขอแต่ว่าได้เฮ็ดมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอ่าพอเฮาเฮ็ดมาแล้วมันก็จะเป็นความ เอ่อ ความความความดีใจของเฮาล่ะครับ ที่เฮาได้เฮ็ด <laughs> อ่าอยู่กับคนเฮ็ดเกษตรก็สิเว้าแต่เรื่องเกษตรนะครับ อยู่กับคนขับรถก็สิเว้าเรื่องขับรถนะครับ ผมอยู่กับคน ที่เขาเจ้าเฮ็ดหยังเขาเจ้าจะเว้าเรื่องนั้นนะครับเฮาก็รับฟังได้เบิดนะครับ ผมเฮาก็ปรับตัวเอานะครับ คือกันครับผม <laughs> แวะเข้ามาช่องพ่อกอหญ้าก็จะอยู่แต่กับมันกับอ้อยจังซี่ล่ะครับ อยู่กับแนวนี้ล่ะ อ่าบางเทื่อก็ หลายๆอย่างนะครับ บางบางที่ก็ไปเว้าเรื่องรถเรื่องลาไปนำก็มีนะครับเอาพี่น้องเฮาเข้าเรื่องเฮานี่ล่ะครับผมเฮาอยู่กับไร่มันนะครับเฮาเฮ็ดมันหวังที่จะให้ผลผลิตเฮาได้สูงที่สุดนะครับ เพราะว่าระยะเวลาที่เฮาเฮ็ดนะครับ มันก็เท่ากับว่าหนึ่งปีเฮาได้กู้หนึ่งครั้งนะครับ ผมเฮาก็ปนอ่าปฏิบัติดูแลรักษาเพิ่นให้ดีที่สุดนะครับ ให้รวดเร็ว ให้เพิ่นได้กินอิ่มอยู่ดีมีแรงนะครับ เออ เอาเฮ็ดจั่งซี้แล้ว มันสิเป็นจั่งใดก็เฮาก็ยังบ่จักดอกพี่น้อง แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเท่าที่เฮ็ดมานะครับ ถือว่าได้ผลดีนะครับ ค่อนข้างจะก็พอพอสมควรนะครับ แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าไร่ละสิบตันยี่สิบตันนะครับ ยังเฮ็ดบ่ได้นะครับ อ่าพ่อกอหญ้าก็ยังเฮ็ดบ่ได้ปานนั้นนะครับ แต่ว่าท่านใดที่เฮ็ดได้ก็เฮาก็สิแวะเข้าไปขอแนวทางนำเพิ่นนำนะครับ เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะครับหกเจ็ดตันนี่ก็โอ้ยยิ้มแล้วครับพ่อกอหญ้านี่ <laughs> ส่ำนี้ก็อยู่ได้ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้พ่อกอหญ้าขอลาพี่และน้องไปซะก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่ากับพ่อกอหญ้าอีกเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ